วิเคราะห์บอลวันนี้นะครับกับแจ็คกี้ชี้บอลเด็ดนะครับประจำวันศุกร์ที่ 22 กันยายน 2566 นะครับสำหรับวันนี้นะครับแจ็คกี้ก็เอามาฝากกันทั้งหมด 2 คู่นะครับไปกันที่ลีกสเปนเลยนะครับคู่แรกเป็นอาราเบสนะครับเปิดบ้านต้อนรับแอตเลติกบิลเบานะครับในเวลาที่ตี 2ตรงนะครับส่วนคู่ที่2นี่เป็นลีกของ AFA Champions League นะครับก็เป็นเบอร์มิงแฮมนะครับเปิดบ้านต้อนรับควีนพาร์คเรนเจอร์นะครับในเวลาที่ตี 2เช่นเดียวกันนะครับ ก่อนที่จะไปดู 2 คู่นี้กันนะครับวันนี้ก็มาดูผลงานล่าสุดเมื่อวานกันเลยนะครับเมื่อคืนนี้เลยนะครับเป็นลิเวอร์พูลนะครับเจอกับลีดนะครับก็กินเต็มไป1บินนะครับส่วนไบรตันเจอกับ AEK ก็เสียเต็มไป1บินนะครับเหลือจะเชื่อนะครับบินนี้นะไบรตันไม่น่าแพ้เลยนะครับ ก็ ฟอร์มก็ค่อนข้างดีนะครับสำหรับไบรตันนี้ก็เป็น AEK นะครับยิงได้ดีกว่านะครับสำหรับในนี้ก็ขอประทานอภัยนักลงทุนทุกๆท่านด้วยนะครับสำหรับบินนี้นะครับก็มาดู2คู่แรกในวันนี้กันเลยนะครับเป็นอาราเบสนะครับเปิดบ้านต้อนรับแอตเลติกบิลเบานะครับ ในเวลาตี 2นะครับ ก็ผลงานอาราเบสเจ้าบ้านเนี่ยก็อยู่ในอันดับที่ 14 นะครับณเวลานี้ของตารางนะครับก็5นัดหลังสุดของเขานี่ก็ชนะ2นะครับเสมอ0นะครับแพ้3นะครับยิงได้5นะครับเสีย7นะครับมีทั้งหมด6แต้มนะครับผลมาในบ้านของเขานี่มีทั้งหมด2แมตช์นะครับชนะ2นะครับเสมอ0แพ้0ยิงได้5นะครับเสีย3นะครับมีทั้งหมด6แต้มนะครับส่วนแอตเลติกบิลเบาฝั่งทีมเยือนนะครับตอนนี้เขาอยู่ในอันดับที่4นะครับ ก็5นัดหลังสุดของเขาเนี่ยชนะได้ถึง3ครั้งนะครับเสมอ1นะครับแพ้1นะครับยิงทั้งหมด9นะครับเสีย4ครับมีทั้งหมด10แต้มนะครับก็ผลงานไปเยือนของเขานะมีทั้งหมด2แมตช์ ยิงชนะได้1นะครับก็มีทั้งหมด4แต้มนะครับยิงได้2นะครับเสีย0เลยนะครับเสมอ1นะครับ สำหรับแอตเลติกบิลเบานะครับมาดู Head to Head ล่าสุดของ2คู่นี้กันเลยนะครับย้อนไปที่ 2022 เลยครับวันที่6เดือน8 2022ครับ เป็นอาราเบสนะครับไปเยือนแอตเลติกบิลเบาครับจบกันในสกอร์ที่1-1นะครับก็เจ๊ากันไปนะครับแต่สามารถทำเงินได้นะครับสำหรับเกมนี้นะครับก็ ส่วนมากก็จะไปทาง ต่ำมากกว่านะครับสกอร์สูงต่ำของ2คู่นี้ที่เจอกันมาที่ผ่านมาเลยนะครับ มาดูผลงาน5นัดหลังสุดของเจ้าบ้านอาราเบสกันนะครับก็5นัดหลังสุดของเขานี่ชนะไปได้2ครั้งเองนะครับก็แพ้ถึง3ครั้งเลยนะครับ ก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ5นัดหลังสุดของอาราเบสเนี่ย พาทำเงินได้2ครั้งนะครับส่วนมากสกอร์สูงต่ำก็ไปทางต่ำมากกว่านะครับนัดล่าสุดก็ แพ้ให้กับราโยบาเยกาโนนะครับในวันที่16เดือน9 2023ที่ผ่านมานี่เองนะครับในสกอร์ที่2-0นะครับก็เกมนี้ก็ไม่สามารถทำเงินได้นะครับสำหรับอาราเบส มาดูฝั่งทีมเยือนแอตเลติกบินเบากันนะครับ 5 นัดหลังสุดของพวกเขาชนะได้ไปถึง 3 ครั้งเลยนะครับ เสมอ 1 นะครับ แพ้ 1 นะครับ เขาแพ้ให้กับเรอัลมาดริดนะครับ เสมอให้กับ มายอร์กานะครับ การทำเงินของ แอตเลติกบินเบาเนี่ยก็ทำเงินได้ไปถึง 3 ครั้งเลยนะครับ ไม่ทำเงินไป 2 ครั้งนะครับ สกอร์สูงต่ำก็ไปทางต่ำมากกว่านะครับ มาดูนัดล่าสุดของแอตเลติกบินเบานะครับ ในวันที่ 16 เดือน 9 2023 ที่ผ่านมานี่เองนะครับ ก็ค่อนข้างดีนะครับ เก็บชัยในบ้านได้ ไป 3-0 นะครับ เจอกับกาดิชนะครับ ก็แมตช์นี้ก็ทำเงินไปได้เหมือนกันนะครับ มาดูแฮนดิแคปที่เปิดมาสำหรับ 2 คู่นี้นะครับ ก็เปิดมาปอปอนะครับ ปัจจุบันก็อยู่ปอปอนะครับ คู่นี้เนี่ยเรามาดูสถิติ ในบ้านของอาราเบสกันนะครับ สถิติในบ้านของอาราเบสเนี่ยก็ 5 นัดหลังสุดของเขานะไม่แพ้เลยนะครับสำหรับอาราเบสนะครับ ค่อนข้างดีนะครับ เป็นอาราเบสนะครับ เก็บชัยได้เกือบทุกแมตช์เลยนะครับ 5 นัด ย้อนไปตั้งแต่ 2018 เลยนะครับ ปี 2018 ถึงปี 2022 นะครับ สถิติการทำเงินก็ดีกว่านะครับทำเงินได้ถึง 4 ครั้งเลยนะครับสำหรับอาราเบสก็เจ้ากันไป 1 แมตช์เองนะครับ ก็พูดง่ายๆนะครับ ไม่เคยเสียให้กับ แอตเลติกบิลเบาเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับอาราเบส 5 นัดหลังสุดของพวกเขานะครับ เกมนี้นะครับแจ็คมองไปทางเจ้าบ้านอาราเบสนะครับจะพาทำเงินได้นะครับ ไม่จบที่สกอร์ 0-0 ก็อย่างต่ำ1-0 นะครับสำหรับเจ้าบ้านอาราเบสนะครับ ขออนุญาตโน้ตไว้ก่อนนะครับ ต่อไปที่อาราเบสนะครับ เจ้าบ้านนะครับ ขอประทานไปครับ ก็มาต่อกันคู่ 2 เลยนะครับ เป็น AFL Champions League นะครับสำหรับ 2 คู่นี้ก็เป็นเบอร์มิงแฮมซิตี้นะครับ เปิดบ้านต้อนรับควีนพาร์คนะครับ เตะกันในเวลาตี 2เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับเจ้าบ้านเบอร์มิงแฮมนะครับ ตอนนี้เขาอยู่ในอันดับที่ 8 ของตารางนะครับ เตะไปแล้วทั้งหมด 7 นัดนะครับ เก็บชัยไปได้ 3 ครั้งนะครับ เสมอ 2 แพ้ 2 นะครับ เสีย 8 นะครับ ขอประทานอภัยครับ ยิงได้ 8 นะครับ เสีย 7 นะครับ มีทั้งหมด 11 แต้มนะครับ ผลงานในบ้านของเขาเนี่ยก็มีทั้งหมด 3 แมตช์นะครับ ชนะ 2 นะครับ เสมอ 1 นะครับ ไม่แพ้เลยครับสำหรับเบอร์มิงแฮมในบ้านนะครับ ก็ยิงได้ 4 นะครับ เสีย 2 นะครับ มีทั้งหมด 7 แต้มนะครับ ฝั่งทีมเยือนครับควีนพาร์คเนี่ยมีทั้งหมด เตะไปทั้งหมด 7 นัด เช่นเดียวกันนะครับ ก็ชนะได้ถึง ได้ 2 ครั้งเองนะครับ เสมอ 1 นะครับ แพ้ 4 นะครับ ยิงได้ 7 นะครับ เสีย 12 เสีย 12 เลยนะครับ มีทั้งหมด 7 แต้มนะครับ ผลงานการไปเยือนของควีนพาร์คเนี่ยก็มีทั้งหมด 4 แมตช์นะครับ ก็ชนะได้ถึง 2 แมตช์นะครับ เสมอ 0 นะครับ แพ้ 2 นะครับ ยิงได้ 5 นะครับ เสีย 7 นะครับ มีทั้งหมด 6 แต้มนะครับ มาดู head to head ของ 2 คู่นี้กันเลยนะครับ ล่าสุดก็เป็นวันที่ 18 เดือน 3 2023 นะครับ ก็เป็นเบอร์มิงแฮมนะครับ เก็บชัยไปได้ในสกอร์ที่ 0-1 ครับสำหรับแมตช์นี้ก็ต่อมากันที่ปอปอนะครับ ก็ทำเงินไปได้นะครับสำหรับเบอร์มิงแฮมนะครับ มาดู 5 นัดหลังสุดของเจ้าบ้านเบอร์มิงแฮมซิตี้กันนะครับ 5 นัดหลังสุดของเขาเนี่ยไม่ค่อยดีนะครับ ชนะได้ 1 ครั้งเองนะครับ แพ้ถึง 3 นะครับ เสมอ 1 นะครับ เสมอให้กับ มินวอนนะครับ ชนะให้กับ ฟรีมัสอาไกรนะครับ มาดูนัดล่าสุดก็เตะวันที่ 20 เดือน 9 2023 ที่ผ่านมานี่เองนะครับ ก็ จบกันในสกอร์ที่ 2-1 นะครับ เกมนี้ก็ไม่สามารถทำเงินได้นะครับ ก็สกอร์สูงต่ำก็ออกไปสูงมากกว่านะครับสำหรับเบอร์มิงแฮมนะครับ ไม่สามารถทำเงินได้ถึง 4 ครั้งเลยนะครับสำหรับเจ้าบ้านเบอร์มิงแฮมนะครับ มาดูฝั่งทีมเยือนของ Queen Park Ranger กันนะครับ 5 นัดหลังสุดของพวกเขาเนี่ยก็ไม่ค่อยดีเช่นเดียวกันเลยนะครับ ก็ชนะได้ 1 ครั้งนะครับ เสมอ 1 ครั้งนะครับ แพ้ถึง 3 ครั้งเลยนะครับ นัดล่าสุดของ Queen Park ก็เตะกันวันที่ 20 เดือน 9 2023 ที่ผ่านมานี่เองนะครับ ก็เสมอกับสวอตซิตี้ไป 1-1 นะครับ ก็ไม่สามารถก็เจ้ากันไปนะครับ ขอประทานอภัยครับสำหรับแมตช์นี้ ก็การทำเงินของ Queen Park ก็น่าจะดีกว่านะครับทำเงินไปได้ 2 ครั้งเลยครับสำหรับ 5 นัดหลังสุดของเขาเนี่ยก็ไม่ทำเงินไป 2 ครั้งนะครับ สกอร์สูงต่ำก็ออกไปทางที่ต่ำมากกว่านะครับ มาดูแฮนดิแคปของ 2 คู่นี้ที่เปิดมากันเลยนะครับ เปิดมาที่ 0.5 นะครับ ปัจจุบันก็อยู่ที่ 0.5 นะครับ สกอร์สูงต่ำก็อยู่ที่ 2.5 2.25 นะครับ ปัจจุบันก็อยู่ราคาเดิมนะครับ 2.25 นะครับ ดูสถิติ head to head 2 คู่นี้แล้วนะครับ ก็ การเจอกันของสูงคู่นี้เนี่ยล่าสุดนะครับเป็น เบอร์มิงแฮมหรือเปล่าครับ เป็นเบอร์มิงแฮมนะครับ โชว์ฟอร์ม ทำผลงานได้ดีกว่านะครับ บุกไปเก็บชัยควีนพาร์คถึงในบ้านเลยนะครับสำหรับเบอร์มิงแฮมนะครับ นัดล่าสุดก็วันที่ 18 เดือน 3 2023 ที่ผ่านมานี่เองนะครับ แล้วก็พาทำเงินไปได้ถึง 2 ครั้งเลยนะครับสำหรับเบอร์มิงแฮมเนี่ย head to head ที่เขาเจอกันมาเนี่ย 2 นัดล่าสุดที่เขาเจอกันมานะ ถ้าดูจากสถิติ 5 นัดที่ผ่านมาของ 2 ทีมนี้ก็ผลงานก็สูสีกันนะครับ เจ้าบ้านเบอร์มิงแฮมก็ไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับ แต่วันนี้ก็เล่นในบ้านด้วยนะครับเนาะซึ่งเจอกับควีนพาร์คเนี่ยผลงานที่ผ่านมาของเขาก็ ไม่ดีเหมือนกันนะครับ ก็พอๆกันเลยนะครับสำหรับผลงานที่ผ่านมาของ 2 ทีมนี้นะครับ ไม่ได้หนีกันสักเท่าไหร่นะครับ ผลงานของเขานะครับ เกมนี้เนี่ยแจ็คมองว่านะครับ เจ้าบ้านเบอร์มิงแฮมนะครับ ต้องรีบเก็บ 3 แต้มเอาชนะควีนพาร์คในบ้านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับแมตช์นี้นะครับ เกมนี้เนี่ย แจ็คมองไปทางที่เจ้าบ้านเบอร์มิงแฮมนะครับ น่าจะมี 1-0 ต้องมีนะครับสำหรับเจ้าบ้านเบอร์มิงแฮมนะครับสำหรับคู่นี้ก็ต่อไปที่เจ้าบ้านเบอร์มิงแฮมนะครับ ขออนุญาตโน้ตไว้ก่อนนะครับ 1-0 ต้องมีนะครับ จัดไปนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 2 คู่นี้ที่ผมเลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้นะครับ ก็มาสรุปกันอีกรอบกันเลยนะครับ ก็คู่แรกก็เป็นอาราเบสเจอกับแอตเลติกบิลเบานะครับ ต่อไปที่อาราเบสนะครับ ส่วนคู่ที่ 2 ก็ เบอร์มิงแฮมซิตี้นะครับ เจอกับควีนพาร์คนะครับ ก็ต่อไปที่เจ้าบ้านเบอร์มิงแฮมนะครับ ก็ แนวทางคู่ไหนนะครับ ถูกใจนักลงทุนก็ตามกันมาได้เลยนะครับ ก็ผิดพลาดประการใดก็คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์แนะนำให้กับแจ็คกี้กันได้นะครับ ก็ แสดงความคิดเห็นกันได้นะครับสำหรับ ความผู้เห็นต่างหรือว่าเห็นตามก็ตามนะครับ ก็ตามกันมาได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับแจ็คกี้ชี้บอลเด็ดกันด้วยนะครับ เจอกันวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ